สีข้างบน ใช่แล้วแล้วเราก็เขียนตาให้เชิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ดวงตาเขาเปิดด้วย
ดังนั้นการปรับโหงวเฮ้งเนี่ยคือคิ้วเราต้องเชิดนิดหนึ่ง
ไอช่วงนี้มีงานอะไรบ้างเนี่ยไม่มีเนาะ
อ่า
คิ้วคือมงกุฎของใบหน้า
ถูกต้อง
ช่วงนี้เนี่ยเมย์มีงานของอาจารย์
ทุกท่านรู้จักกัน
อ่
แล้ววันนี้นะ
แล้ว
า
คะเราจะแต่งหน้าน้องแบบไปในลุคสดใสค่ะ
ส่วนมากจะเป็นงานลูก
ค่ะ
Everyday นี้จะใช้ลุค
พาลูกไปนู่นไปนี่เก็บ port
เตรียมรถทู
น่ารักสดใส
เก็บ port เลยพี่เชลเดี๋ยว
อ่าสบายสบาย
ไม่ไม่
จะเข้ามหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ไม่ไปแข่งของ
นะคะเริ่มค่ะเริ่มปรับ
แม่ปุ้ยอ่ะ
ไปมาแล้วรอบนึงไง
เปลี่ยนมัน
อ๋อ
มันเรื่อยๆนะคะ
เน็ตฟลิกอยู่อ่ะ
และต่อไปค่ะนะคะ
มันเปลี่ยนชื่อเป็นเน็กจี
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่รู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไงอ่ะมันเหนื่อยด้วยแหละพี่ต้องไปทุกเสาร์อาทิตย์เลยอ่ะ แล้วไปกันสองคนแม่ลูกคือแบบ
เขาส่งลูกไป
มันเหนื่อยมาก
ไปไปเห็นยัง
เห็นเห็น
เออ
เมียยังแชร์รูปลูกเขาอยู่เลย
เราอะไม่ได้ติดอะไรหรอกไม่ได้ติดใจอะไรคือแบบว่า เนาะ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเป็นไปได้ขนาดนั้น
แล้วก็เมย์ก็อยากให้มันจบแล้วเราก็ support เด็กต่อไป
ใช่
เราอาจจะไม่ได้แบบคุยกับพ่อแม่เขาแล้วแต่ว่า
อ่าดังนั้นนะคะที่คุณฝ้ายบอกว่า
ก็ไม่เกี่ยวกับเด็ก เราก็แชร์รูปเขาอยู่
นะคะการลงสีตาเริ่มจากอ่อนๆก่อนนะคะ
จริงๆก็ไม่ควรจะอะไรขนาดนั้นนะควรจะแบบว่า เออสนุกสนานกันนั่นคือสิ่งที่เราหวัง
ไม่ใช่ลงเข้มเลยมันจะพลาดนะคะแล้วก็
งงมาก
ค่อยๆไล่ระดับเฉดสีขึ้นไปเรื่อยๆไล่ระดับเฉดสีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะนะคะแล้วก็ตรงไหนยังน้อยอยู่ค่อยๆเติมลงไป นะคะ วันนี้รับรองหวานแน่นอนนะคะหวานแน่นอน
เป็นไงครับบอส เล็งดึงใครเข้าวงการประกวดบ้างครับ
นี่ไงน้องๆหล่อๆเนี่ย
ดึงไปไหม
นะคะเราเริ่มจากดวงตานะคะเมื่อเราเซต
ปีนี้จัดไหมครับ นางสาวไทยนครสวรรค์
ที่เป็น
จัดแน่นอนนางสาวไทยนครสวรรค์นางสาวนครสวรรค์เทพบุตรนครสวรรค์แล้วก็มี
ครีมทั้งหมดรองพื้นทั้งหมดนะคะเราก็จะเริ่มจาก ดวงตา
เออ
เซอร์ไพรส์
อะไรอีกครับ
บอกไม่ได้หลายรางวัล
โอ้ยตายแล้ว ทำไมถึงมันมีเซอร์ไพรส์บ่อยจัง
เอามันก็ต้องเปลี่ยนแนวบ้างอะไรบ้างจะซ้ำทุกปีมันก็จะคนก็จะเดาทางออก
บอก บอกพิธีกรด้วยนะไม่ใช่ไม่ให้พิธีกร
เด็กๆพวกนี้แต่งตามก็ได้นะคะเพราะว่า
เซอร์ไพรส์บ่อยๆนี่
เธอ
ปีที่แล้วเขา
หัวใจจะวาย
สอนแต่งหน้ามาเด็กๆบางคน
ไม่ให้ถอดเสื้อปีนี้จะจะถอดให้ได้
เอาเครื่องสำอางมาแต่งพร้อมกันเลยก็มีนะคะ
เออ แล้วก็ ปีนี้พิธีอำลาตำแหน่งจะต้อง
กลางคืนแล้วก็
ยิ่งใหญ่นะฮะ
ใช
ไปต่อได้
่
นะคะเด็กๆอ่าตอนนี้
เพราะว่านางสาวไทยของเราไปถึงรองอันดับสี่นะฮะ
ต้องปีนี้ทำผลงานดีมากเทพบุตร
นะคะ ก็จะค่อยๆไล่เฉด
เออ
ก็ได้รองสาม
สีนะคะของการแต่งตาไปเรื่อยๆ
มิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์
เอ
นะคะ
สองพันยี่สิบห้าน้อง
ถ้ายังไม่
อ
กี
ถูกใจยังไง
แล้วก็ขนาดเอ่อ
เราก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ
น้องหมูแฮมก็นี่ก็คนนครสวรรค์เหมือนกันเนาะ
อ่าหมูแฮมนครสวรรค์ใช
แล้วก็มิสคอสโมได้ข่าวว่าจะมาประกวดประเทศไทยแล้วนะครับ
่ อ่าก็ต้องติดตามต้องติดตาม
ใช่ไหมฮะ เออต้องติดตามตอนนี้คือวงการนางงามแบบ
ตอนนี้เราข้ามมา
ติดตามที่ YouTube ก่อน
แซ่บมาก
ดู corrector นะคะการแห้งของ
เลย YouTube เอ่อวันเฉลิม
การลงรองพื้นนะคะ
ลูกแม่ลำยองเหรอใช่ไหม
หายไปแล้วหายไปแล้ว
วันเฉลิมอะไรนะ
ถูกต้องครับ
เออวันเฉลิมลูกแม่
อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
ลำยอง
ใช่ครับ
กลบปิดได้แน่นอน
ทาสดิสนีย์ลูกแม่ลำยอง
ไม่ใช่ย่าแย้มเหรอ
ที่สำคัญต้องรอให้แห้งก่อนนะคะเราค่อยลงรองพื้น
วันเฉลิม วันเฉลิมทาสดิสนีย์ลูกแม่ยำแม่ลำยองหลานยายแย้ม
ใช่ ค่ะ ก็คือการลง corrector นะคะใครที่มี
อะไร YouTube ล่ะ วัน
เหมือน
กระ
เฉลิม
กัน
จุดด่างดำ
TikTok ก็เหมือน
สั้นกว่า
นะคะ
กัน
นี้
ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องไปใช้
เอาเป็นว่าติดตามนางสาวไทยละกันไปดูในไปดูในเพจนางสาวไทยง่ายสุดเอ
ลิปสติกสีส้มแล้วนะคะ เขามี corrector ขายแล้ว
อเราลิงก์กันเราลิงก์กัน
เพราะว่าบางไลฟ์ก็อาจจะโดนลบไงเพราะว่า
นะคะให้สามารถลงไปที่กระนะคะที่จุด
อ่าเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวดูดให้ไม่ต้องกลัว
บนใบหน้าได้นะคะแล้วก็
เดี๋ยวมีคนดูดมีคนดูดเก่ง
<laughs> ดูดเก่ง
ค่อยๆ tap ลงไปแล้วรอให้ corrector แห้งค่ะ จากนั้นถึงจะ
นี่ไงครับนางสาวไทยของเรานะครับ
ลงรองพื้นนะคะ ถึงจะลงรองพื้น
เดี๋ยวจะต้องมาอำลาตำแหน่งกับน้องกิ๊กเทพบุตรนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
อันนี้นางสาวไทยคนก่อน สวยมากใครเนี่ย ขนลุก
ขนลุกเลย
ขนลุก
หลายๆคนเลยขนลุกเลย
ไอชุดนี้ชุดพลอยใส่ใช่ปะวันในวันงาน
ใช่ใช่ใช่ชุดที่ได้ที่หนึ่ง
ของหนูใส่ชมพูใช่ปะวันนั้นอะ
ค่ะ
สวยมากขนาดอำลาตำแหน่งมานานแล้วยังสวยอยู่เลยอะ
เนาะ อยากมีตำแหน่งใหม่แล้วเนี่ย
แต่มีตำแหน่งใหม่อะไร มิสกี้เมา
ก็อาจจะนะเพราะเรา character ได้นะ
จะไปเวไหนต่อครับ จะได้แฟนคลับคอยเชียร์
เอ่อ ให้ทุกคนติดตามแล้วกันค่ะยังบอกไม่ได้นะคะ
ไปคอสโมเลยว่าปีนี้คอสโมจะมาไทย
สีเข้มนะคะไม่ใช่สี สีดำ
ปีชอยู่ค่ะตอน
เกินไปนะคะเพราะว่าจะทำให้ตาดูดุเกินไปนะคะไม่ smooth
อ๋อตอนนี้กำลังฝึกภาษาจีนญี่ปุ่นฝรั่งเศส
กำลังจะไปจีนแล้วนะ
กับสีที่
จริงเหรอ
อ่า
เรื่องจริง ไปเรียนหรือว่า
ใช่หนูไปแลกเปลี่ยน
ไปนานไหม
อินเดียเลย
ไม่นาน
ไป
แต่ว่าคือแบบ ไปก็คือเหมือนกับว่าก็ไปหาประสบการณ์ด้วยอะไร
ค่ะ
เออเออดีแล้วดีแล้ว
ด้วยหลายๆอย่างอย่างน้อยๆแบบอ้าวชุบตัวฉันไปแลกเปลี่ยนที่จีนมานะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เพราะว่าจีนอ่ะ ถ้าได้อ่ะ มันคือต้องไปไปต้องใช้ชีวิตอยู่สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้คนไปได้กันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยดีดีดี
อ่าตอนนี้นะคะสำหรับแต่งหน้า
ไว้เจอกันนะคะทุกคน
สวยมากดูชุดนะครับ
ใช่การเป็นหญิงนะคะเราเริ่มที่การแต่งตานะคะและจากนั้นนะคะเราจะทำการเขียนนะคะด้วยสีเข้มอ่ะต่อไปโงเฮงบ้าง
ไปเผยแพร่สิ่งดีๆหรืออะไร ที่จีน <laughs> ใช่กว่า
ตาเจียค่ะ
ค่ะ
ต่อไป
หัวเจียว
เออ
นะคะจะเป็นการเขียนคิ้ว
อาทิตยาเพชรสุภาอ่ะ
ไปเมื่อไหร่นะ ไปเมื่อไหร่นะ
ก่อนนะคะ
ไป
ค่ะ
พฤศจิกา
การเขียนคิ้วนะคะ เราจะเริ่มเขียนโดยใช้สีเข้ม
โอ้ก็ก็ ก็ไม่ได้ มาประกวด
ทางด้านหางค่ะแล้วไล่ไป
เอองานงานนางสาวไทยปีนี้สิ
สีอ่อนทางด้านหัวนะคะ
คือยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาแบบ
จะได้ทำให้ใบหน้าเราดูไม่แข็งใบหน้าเราดูหวาน
ค่ะ
เขายังบอกบอกไม่ละเอียดนะเขาบอกว่าช่วงช่วงแบบ
อ่า ตอนนี้นะคะ
ด้วยรูปทรงที่ทันสมัยขึ้น
พฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่
ประมาณนั้น
นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ยังไม่ระบุ
เส้นคิ้วฟุ้ง
ที่แน่ชัด
ฟุ้งขึ้นสมัยนี้จะไม่ไม่ได้เน้นเขียนเส้นที่คมขนาดนั้น
โอเคถ้า ถ้าถ้าไปถ้ายังไม่ไปก็เดี๋ยวมา สนุกสนุกนางสาวไทยกันก่อน
นะคะ
สีก็จะ
คิ้วเสมือน
เออ
อ่ะ
สวัสดี
คิ้วเสมือนจริง
นี่ตัวแม่กับตัวแม่
ธรรมชาติเป็นลายเส้นเป็นเส้นอ่า
สวยมาก เออ ตัวแม่ตัวลูก ตัวลูกออส
อันนี้เป็น vlog เหรอคะ
น้องๆนะคะถ้าอยากเขียนคิ้ว
จ้าจ้า
vlog vlog ของ
สวยเริ่มจาก
ใช่
ของนี่ใช่ไหม
สีเข้มที่ปลายหางนะคะ
เดี๋ยวจะลงทั้งนางสาวไทยเลย
จากนั้นก็ค่อยไล่มาสีอ่อนและตรงด้านหน้า
สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ นางสาว
พลอย
ไม่ต้องทาเยอะ
ไทยนครสวรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ขีดเป็นเส้นๆให้ดูธรรมชาติขึ้นนะคะ
พลอยสวรรค์จะไป มีงานอะไรต่อบ้างครับ
อุ้ยพูดได้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยววัน
ถ้าอยากจะได้คิ้วที่เป็น
เอาเอาที่พูดได้เท่าที่ออกอากาศได้
ที่ยี่สิบนี้ค่ะ วันที่ยี่สิบนี้ค่ะ เจอกันที่ราชภัฏเหมือนเดิมค่ะ
มีงาน อ๋อที่ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าดิฉันโดนช่างบ่นบ่อยค่ะว่า
เลิศ
มาเจอกันนะคะทุกคน
เขียนสีเขียนสีเดียวตลอดเลยนะคะ
เป็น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 อะไรบอกได้ใช่ไหมเป็นเป็น
อ่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะสมมุติว่าใครยังไม่ถนัดหรือว่ายังไม่ชำนาญในการ
เป็น เอิร์ธ <laughs> เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ
อ๋
เขียน
ของการประกวดดาวเดือนมหา
อ
โค้งคิ้วก่อน
ลัยราชภัฏ
อ๋อ
ได้นะคะ โดยการ
นครสวรรค์
คิ้วอ่ะ
ลาก
อย่าลืม
และ
เส้นค่ะเส้นข้าง
มานะ
แล้วก็เดี๋ยวปลายปีก็เดี๋ยวจะมีงานอำลาตำแหน่งนางสาวไทยและเทพ
ล่างค่ะแล้วต่อด้วยเส้นข้างบนนะคะ จะได้ทำให้เราดูโปร่งคิ้ว
ใช่
บุตร
ก่อนค่ะ เรายังไม่
ค่ะ
ไว
นะครับ
ต้องใช้พู่กันระบายค่ะ
มากเหมือนเพิ่งได้มงกุฎมาเมื่อวาน
ใช้ ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ
มีอะไรฝากถึงเทพบุตรที่ได้ตำแหน่งอะไรนะรองอันดับสอง
วาดโค้งก่อนเลยค่ะ
ค่อยถม
ใช่ป่ะ
เทพ
ค่อย
Mister
บุตรเหรอ
ทีเดียว
International
อ๋อ Mister International ตอนนี้เขาได้เอ่อ
นะขอเป็นโครงขึ้นมาก่อนเป็นโครงคิ้ว
รับการแต่งตั้งเป็น Mister Friendship
อ่า
เออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ใช่เดี๋ยวเขาจะไปประกวดต่อก็
มีอะไรฝากถึงน้องกีบ้าง
เป็นกำลังใจให้ด้วย
อยากเห็นจังเลย
เอ่ย
เออ
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ส่วนทางนี้นะ
ให้เขาอ่ะ
เออ
คะเรา
ค่ะ
ให้พี่กี้ค่ะ
ก็จะเริ่ม
เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
ตานะคะ
ขอให
ถึง้ แม้ว่าเราจะต้องใส่ขนตาเพิ่มนะคะ
ขอให้มงค่ะมงใหญ่
ค่ะ
ขอให้
แล้วก็
เราก็จะต้อง
สมความปรารถนา
มาเลี้ยงหนูสองคนด้วย
ดัดขนตาเพื่อเป็นฐานรองขนตาปลอมด้วยเช่นกันนะคะ
ขอให้ล่ำล่ำขึ้นยิ่งกว่านี้
ค่ะ
เอาอีกเหรอคะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ถึงแม้ว่าตาทุกคนจะกลม
เออได้ค่ะได้
สวยมาก
โตอยู่แล้วแต่การใส่ขนตาจะเพิ่ม
มีประกวดดาวเดือน ใช่ปะ
อะไรนะคะ
มิติให้ตาดูสวยงาม
ประกวดดาวเดือนใช่ปะ
หมายถึงวันที่ยี่สิบใช่ค่ะ
ขึ้น นะคะแล้วการติด
เจอกันค่ะ
อุ้ยเด็กเด็กราชภัฏหน้าตาดีเยอะเนาะ
สองชั้นนะคะตาสองชั้นนี่จำเป็นไหมคะ
เด็กนครสวรรค์หน้าตาดีเยอะ
น่าน่าจะเลยไปทางนู้นแล้วนะคะ
ในกรณีของการติดขนตา
เลยไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้มองหนูสักเท่า
ค่ะ
ไม่พูดรวมๆพูดรวม
ไหร่เลย
อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ
ๆน้องๆก็
ค่ะ
ในการ
อคติพูดรวมๆนี่นะครับ
แยกจุดบกพร่องของ
ขายผ้า
อันนี้
ดวงตาของเรานะ
เลยแล้วกัน
ค่ะ
คะแต่ถ้าใครมีตาโตหรือชั้นตาที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ไม่ต้องก็ได้
นางสาวไทยสองสองห้าหกเจ็ดสองห้าหกแปดอ่ะขายเลยครับขายเลยขายเลย
แต่ใครที่อยากต้องการเป็นชั้นตาที่ชัดเจน
ว่ากลับเลย
ผ้าลายนครสวรรค์
ขึ้นอันนี้เราก็แนะนำให้ซื้อมาใช้กันได้
อุ๊ยสวยนะ
ค่ะนะ
สวยมาก
ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะคะแต่ถ้าอยากสวย
ซื้อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยอะค่ะ
ก็ติดเลยนะคะ
น่าจะเป็นคณะออกแบบ
ในเพจมีไหม
พออาจารย์บอกว่ามีใน shop ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะวางขาย
นางแบบยิ้มได้นะคะ
เออเออติดตามไปที่ Facebook ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ
มีสามสีค่ะสีชมพู
อย่าทำหน้าโหดนะคะ
สีฟ้า แล้วก็สี
อืม
<laughs>
ไม่ซื้อเหรอจ๊ะ
หนึ่งเทคนิคสำคัญนะคะ
ค่ะ
เขียนคิ้วค่ะ
สวยมาก
แนะนำเลยนะคะ เป็นแปรงหัวตัด
Present Product
จะเขียนง่าย
วันนี้เราต้องไปไหน
สวยงาม
ใช้แปรง
แปรงหัวตัด
ใช่ค่ะเป็นเป็น
present
อันเล็กๆประมาณนี้ค่ะ
เราใช้ผ้าผืนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มีผ้าแล้วเราจะได้แบบ
แล้วเราก็จะค่อยๆไล่จากข้างหลังค่ะ
เราจะได้เต้นได้
หาคิ้วนะคะ
เอ้ยสะบัดแบบ
โดยใช้สีเข้ม
ประกวด มิสไอ้
สวัสดีมันต้องแบบอยู่
มิสยูนิเวิร์สอะ
จะใช้เป็นสีเดียวกันได้ค่ะแต่เราพอไปถึง้ช่วงกลางคิ้วไปถึงหัวคิ้ว
สะบัดไอ
เราจะไม่
ไอ
แตะสีเพิ่ม้แล้วค่ะ ใช้สีที่เหลือจาก
ค่ะ
มันผูกไม่ได้
กัน
อ่า
อันนี้ก็ได้อะไรนะรางวัลชุดชุดว่ายน้ำใช่ปะ
ถ้าตรงปลายเราจุ่มสี
อ่าขวัญใจชลบุรีค่ะ
เออเออเออใช่นะฮะ
แล้วดังนั้นนะคะไม่ต้องแตะสีเพิ่มค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
น้องพลอยก็ เรียกว่า เปล่งประกายมากๆกับการประกวดนางสาวไทยครั้งล่าสุดนะครับ
ยกตัวอย่างเราเขียน
ขอบคุณค่ะ
ได้ตำแหน่งรองอันดับสี่มา
ขอบคุณขอบคุณแม่ๆทุกคนเพจนางงามที่เอ็นดูหนูด้วยนะคะดีใจ
เราสามารถใช้ไฟเกลี่ยเข้าไปผสมได้ค่ะ
เออ
มากๆค่ะ
แล้วก็
เพื่อจะให้
คือความภาคภูมิใจมากๆของนครสวรรค์
ที่ได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของทุกคน
แข็งได้
ตอนไลฟ์ TikTok บ่อยไหมครับ
อ่า
ช่วงนี้ไลฟ์ TikTok บ่อยไหม
ให้ดูเป็นธรรมชาติ
ไลฟ์ TikTok บ่อยไหม จริง ๆ วันนี้ว่าจะไลฟ์แต่ว่าพอมาถึงหน้าเวทีก็คือยังไม่ได้ไลฟ์เลย
everyday look ของเราในแต่ละวัน
เดี๋ยวแบบ
แต่ถ้าหากออกงานสังคมใส่ชุด
เสร็จแล้วจะไปไลฟ์วันนี้ค่ะ เป็น wrap up
แฟนคลับเยอะมากเลยนะ
ใส่ชุด เราก็เพิ่ม
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
แต่ละคนแบบอุ้ย
ให้คมขึ้นนะคะ
ติดตามมาจากอะไรนะ
เดี๋ยวจะแนะนำนะคะว่าเราจะ
ละครคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ละครคุณธรรมใน
ค่ะ
Facebook ค่ะ ส่วนใหญ่ เมื่อกี้น้องก็เดินมาบอกว่าหนูดูคลิปพี่ทุกวันเลยนะอย่างเงี้ย
ดังนั้นนะคะ
ถ้าเขา
วันนั้น
เขียนคิ้วเหมือน
ไม่ได้ดูเขาจะไม่ได้กินกินข้าวไม่อร่อย
วันนั้นแม่ปุ้ยไลฟ์อะพี่ก็ไปพูดถึงพลอยนะ
ไม่ปุ้ยทำคิ้วไม่
ค่ะ
เขาแม่ปุ้ยเขาจำพลอยได้
ได้นะคะ
ได้ไม่มีใครลืม
ใช่
ต่อไปติดอายไลเนอร์
หนูหรอ
แม่ปุ้ยบอกสวยมาก
แล้วนะคะฝั่งของคุณสาว
ไม่กล้าลืม
เออ อ่ะเดี๋ยวรอเชียร์น้องพลอยต่อไปนะครับ
ค่ะ
ติดตามน้องพลอยด้วยในทุกช่องทาง TikTok ชื่อว่าอะไรนะฮะ
ฝากติดตามด้วยนะ
ค่ะ
TikTok ชื่อว่าพลอยสวรรค์ค่ะภาษาอังกฤษค่ะ P L O Y S A W A N ค่ะ
ค่ะ
เอ่อหรือว่านางสาวไทยนครสวรรค์ก็ได้นะครับ เจอกันจ้า
ถ้าคนเขียนไม่เป็นนะคะ เราควรจับปากกาแบบ